เรื่องที่เราต้องมุ่งมั่นกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชน
ค่ะ
ทางการจะเป็นในส่วนของสบคกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงโรงพยาบาลสถานที่ที่เอกชนเข้ามามีส่วนร่วม ประชาชนคนในท้องถิ่นจังหวัดอสม
ค่ะ
ทุกท่านนะครับขออนุญาตที่จะเปิดเผยความในใจเล็กน้อยว่าเป้าหมายมันมันจะไม่มีทางสำเร็จหนึ่งร้อยอะไรนะอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดวัน
ค่ะ
ซึ่งจะครบสิ้นปีนี้
ใช่
เราจะต้องฉีดวัคซีนกันให้ครบหนึ่งร้อยล้านโดสเพื่อให้เกิดความมั่นอกมั่นใจว่าเราจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตของพวกเราเพราะฉะนั้นต้องมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะครับร่วมกันทุกภาคส่วน
ค่ะ
นี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับน้องไบรท์ครับนับถอยหลังการฉีดวัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้
ค่ะ
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยเราฉีดไปแล้วเนี่ย เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เจ็ดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบแปด โดสค่ะ
ขณะที่เหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดวันจากนี้เป็นต้นไป
ยังมีที่ต้องฉีดอีกเนี่ย เก้าสิบสองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามร้อยสามสิบสอง โดส
จำนวนที่ฉีดจริงล่าสุดตัวเลขของเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาใช่ไหม
พฤหัส ฉีดไป สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า โดสค่ะ
เมื่อหลังๆเนี่ยตัวเลขมันลดน้อยถอยลงไปบ้างก็ทำให้อัตราฉีดที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จมันจะเพิ่มขึ้นทุกวัน
ใช่ล่าสุดเนี่ยต้องฉีดวันละ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดสต่อวันจึงจะสำเร็จนะคะ
ถ้าเราไล่ไปดูนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่คิกออฟเนี่ยน้องไบร์ท
Kick off เจ็ด มิถุนายนค่ะ
เราจะเห็นตัวเลขนะครับว่าวันแรก สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด วันที่แปดมิถุนาเป็นวันที่สูงสุดในประวัติศาสตร์
ฉีดไป สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด โดสค่ะ
ขณะที่หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นหน้าจอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ณวัน สิบสอง สิบสาม จะเป็นวันที่ต่ำมากเพราะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะฮะ หนึ่งแสนเศษเศษสิบสอง กับ สิบสาม จากนั้นพอเปิดวันจันทร์เริ่ม กลับขึ้นมา สามแสนกว่า
ค่ะ
แล้วก็ถอยลงไปเป็น สองแสนกว่า สองแสนกว่าจนกระทั่ง สิบเจ็ด มิถุนายนเมื่อวันพฤหัสบดีเนี่ยน้องไบร์ท
สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า โดสค่ะ
เฉพาะตั้งแต่คิกออฟเป็นต้นมาเนี่ยเราฉีดสะสมไปแล้วเนี่ย
สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โดส
ผมต้องเน้นย้ำนะครับเพราะอยากจะเห็นการร่วมไม้ร่วมมือกันจริงๆเพื่อให้พวกเรากลับมาใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยนะฮะขนาดเมื่อวานนี้สบคท่านประกาศมาตรการผ่อนคลาย ในขณะที่ต้องยอมรับกันตรงๆว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อ กับคนเสียชีวิต มันยังไม่ได้ลดลงอย่างเป็นนัยสำคัญ
ค่ะ
แต่เข้าใจว่าแรงกดดันด้านเศรษฐกิจเรื่องปากท้อง คงจะกดดันที่สบคจะต้องทำให้เกิดความสมดุลกันมากขึ้นเนี่ยนะฮะ คือตัวเลขเนี่ยมันยังไม่ลดลงอย่างมีนัยยะ ทำให้หลายคนก็เกิดความสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมจึงตัดสินใจผ่อนคลายซึ่งผ่อนคลายขนาดไหนเมื่อวานนี้ ก็ไม่ได้ถือว่ามากจนเกินไปเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะครับ ข่าวร้ายก็คือผู้ประกอบการในภาคกลางคืนทั้งหมด ท่านยังต้องหยุดอยู่
ผับบาร์คาราโอเกะนะคะ
สถานบันเทิงสถานบริการนะฮะ ขณะที่จะมีห้าสิบสามจังหวัดของประเทศไทย ร้านอาหารเนี่ยเปิดตามปกติก็คือเวลาปกติ และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้
ค่ะ
ห้าสิบสามจังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่สีเหลืองนะฮะ แต่นอกเหนือจากนั้น ตั้งแต่สีแดงเข้มสีแดงแล้วก็สีส้ม ร้านอาหารยังห้ามจำหน่าย และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน นี่เป็นภาพใหญ่นะครับและผมย้อนกลับมา ทำไมเราถึงต้องมุ่งมั่นตั้งใจ เมื่อวานนี้สบคเขามีการผ่อนคลายให้กลุ่มกิจการที่ทำรายการโทรทัศน์ถ่ายละครถ่ายรายการ รวมถึงรายการข่าว สามารถที่จะถอดหน้ากากอนามัยอย่างจำเพาะเจาะจงซึ่ง ในส่วนของผู้ประกาศเนี่ยก็เช่นเดียวกันเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ ผู้ประกาศไม่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยในบางช่วงได้นะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือต้องมีฉากกั้น เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร หรือตามความเหมาะสม
นะฮะความจริงวันนี้เนี่ยผมกับน้องไบร์ทถอดได้แล้ว แต่เราคุยกันก่อนจะเข้ามานะฮะ ยังไม่ถอดดีกว่า
ค่ะ
ไม่ได้ไม่มั่นใจนะฮะผมก็มั่นใจเพราะคนในนี้อยู่กันสามคนนั้นเองเนี่ยมีผมน้องไบร์ทแล้วก็มีทีมอีกคนหนึ่งน้องไบร์ท
ค่ะ
เราตัดสินใจว่ายังไม่ถอดก็แล้วกัน ขอใส่เป็นเพื่อนท่านผู้ชมไปก่อน
อ่า
ใส่หน้ากากอนามัยเป็นเพื่อน ประชาชนไปก่อนในขณะนี้เพราะ ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วทั้งประเทศ
ค่ะ
ยังต้องบังคับ
ใส่หน้ากากอนามัย
ใส่หน้ากากอนามัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บางคนบอกใส่เป็นตัวอย่าง เอาเป็นว่าใส่เป็นเพื่อนกันก็แล้วกัน เหนื่อยสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรหรอก